รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะสำหรับเกษตรทำกินวันนี้มาเอาใจคนรักทุเรียนกันโดยเฉพาะเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เราอยู่กันที่สวนทุเรียน2ฝนแห่งบ้านเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ ทุเรียนที่นี่นะคะเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆค่ะนั่นก็คือมีรสชาติหวานกรอบและอร่อยไม่ว่าจะกินแบบกรอบๆกรอบนอกนุ่มในหรือนุ่มละมุนลิ้นก็มีให้เลือกอย่างที่ใจชอบเลยค่ะ และที่สำคัญที่เขาได้ชื่อว่าทุเรียน2ฝนนะคะเขามีที่มาที่ไปค่ะนั่นก็คือเกษตรกรที่นี่ต้องเจอกับฝนจากฝั่งทะเลอันดามันและฝั่งทะเลอ่าวไทยค่ะ และพื้นที่เพาะปลูกก็อยู่ในเขตเทือกเขาบรรทัดที่อุดมสมบูรณ์ดินมีลักษณะเป็นดินลูกรังสีแดงระบายน้ำได้ดีค่ะมีธาตุอาหารชนิดต่างๆที่จำเป็นต่อพืชปริมาณสูงทำให้เป็นทุเรียน2ฝนที่ถูกกล่าวขานกันว่าเป็นหนึ่งในทุเรียนอร่อยอีกแห่งของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเกษตรทำกินวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาลุยกันทึ่งเทเลยค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สวนบางบาค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่6ตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ ถ้าแล้งถึงว่าอาชีพชาวสวนเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ใครๆหลายคนใฝ่ฝันเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย บางที่การทำงานในเมืองมันอาจจะน่าเบื่อหน่ายแล้วแต่บางคนนะคะแต่บางที่ชาวสวนเขาอาจจะไม่คิดแบบนั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้ชาวสวนเรียนเขามีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าสวนที่นี่นะคะที่ต้องการพามาเนี่ยเสี่ยงว่ามีรายได้ปีละล้านว่าบาทเลยทีเดียวนะคะและตอนนี้ค่ะเจ้าของสวนตัวเป็นๆก็ยืนอยู่กับน้องการแล้วนะคะบังบาหรือว่าพี่พิเชษเหมาะทองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บันผือคะเจ้าของสวน ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะปี
<laughs> ครับ สดใสดี
ตอนนี้เราอยู่ในสวนของบังบาแล้วตอนนี้มีตอนเรียนกี่ตอนคะตรงนี้
ครับ ประมาณ140ครับ
140 ตอน
ครับ
โอ้หมากนัด <laughs> ค่ะถึงตอนนี้มันอยู่ในห่วงของการเก็บผลผลิตละไม
เก็บ หมดไปแล้วครับ
เก็บหมดไปแล้ว
แต่ยังบางส่วนที่ยังไว้
ค่ะพันผือมั้งอะคะจากการเปลี่ยนอาชีพเห็นว่าเป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันกันตั้งแต่แรกเลยถึงได้ทำตามความฝันตัวเองเราพันผือมั่ง
ครับ ก็ ดีมากเลยครับถ้าว่าทำสวนทุเรียนนี่สบายอกสบายใจ ขึ้นก็ดี ดีกว่าปลูกไอ้อื่น ดีกว่าปลูกยางปลูกอะไรทุกอย่างอะนะมันปลูก
ค่ะ
ทุเรียนนี่ดีมากเลย
ค่ะ
ว่าให้ผลผลิตดี
ปกติทุเรียนที่ปลูกนี่เป็นพันธุ์อะไรคะสายพันธุ์อะไรคะ
เป็นพันธุ์หมอนทองครับ
พันธุ์หมอนทองที่เลือกปลูกพันธุ์หมอนทองนี่เพราะว่ามันเป็นที่ต้องการของตลาดหรือว่าผือ
มันเป็นธุรกิจด้วยเป็นหมอนทองกันนะ
ค่ะ
มันเป็นธุรกิจ ต่อประเทศ ส่งไปจีนก็ได้ มันก็อีกอย่างหนึ่ง หมอนทองนี่ ใครๆก็ชอบกิน
ค่ะ
มันอร่อย หมอนทองของเรานี่อร่อยจริงๆนะครับ
อร่อยจริงๆค่ะจุดเด่นของหมอนทองที่เขาพระนี่คืออะไรคะถ้าทำบางยาบางบา
ครับ อ่า ทุ จุดเด่นเหรอเนื้อทุเรียนเนี่ยครับ สีสันมันจะเข้มข้น
อืม
แล้วอร่อยมันหวานเท่ากัน
ค่ะ อืม
รสชาติ เลิศเลย
อืม
รสชาติหวานมันดี
ค่ะถึงที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นทุเรียนที่ว่าคือน่าจะมีอายุนานแล้วแหละตรงนี้ บางเริ่มปลูกมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มปลูกมาตั้งแต่อายุ ทุเรียนตอนนี้อายุ30 ปีแล้ว
30 ปีแล้วโอ้ทุเรียนก็เป็นวัยรุ่นแล้ว <chuckles> วัยรุ่นตอนปลาย
ครับ พศ อ่า พศ 2526
36
36 36
ค่ะก็นี่ก็ปี66นะ
กับปี 6
ก็ 30 ปีพอดีเลย
30 ปีพอดี
ค่ะการดูแลรักษาของเขาเนี่ยยากไหมคะในการปลูกทุเรียนเนี่ยเพื่อว่า
ยากมากครับ
เกษตรกรท่านอื่นๆสนใจอยากอีเรียนรู้หรือว่าอยากอีปลูกหมอนทองเหมือนบางมังเนี่ยค่ะมันต้องมีขั้นตอนบันปรือมั่ง
โอ้ขั้นตอนเยอะแยะครับ
อืม
แล้วยากครับการปลูกทุเรียนนี่ยากโรค ข้ามหมากต้นทุเรียนนี่นะ เราปลูกนี่ต้องดูแลกันตัวถึง
ค่ะ
ถ้าไม่ดูแลตัวถึงนี่โรคโคนหนาวมันจะเกิดขึ้นก่อนเปลือน
อืมค่ะ
ถึงดูแล เราเลี้ยงลูกดีว่าเราก็ปลูกทุเรียนนะ
ว่าไปพนันนะคะค่ะถึงแรงถึงในสวนของบางบาเองตอนนี้ปีนึงเก็บผลผลิตได้กี่ครั้งคะ
<laughs> ครับ ปีนึงครั้งนึง
ปีละครั้ง
ครับปีนึงครั้งนึงครับ
ในแต่ละตอนนี้เรากำหนดเขาได้ไหมคะหรือว่าแล้วแต่ว่าตอนหนึ่งจะออกหน่วยเยอะไหมอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเราต้องเอาทิ้งไม้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เรากำหนดไม่ได้ครับกำหนดไม่ได้ แล้วแต่ตอนมันจะติดลูกถ้ามันมาเกินเราก็ต้องปลิดออก
อืม อ๋อต้องแดดทิ้งเพราะอะไรคะ
แดดติงเพราะมันมาเกิน
ในการดูแล
มันมาเกินก็ไม่ดี
เพราะว่า
ทำให้ต้นทุเรียนตายเพราะตอนมันถ้าว่า
อ๋อ
ลูกมันมากอะมันจะตายเพราะว่า
ค่ะ
ลูกของทุเรียนเนี่ยมันดูดน้ำเลี้ยงมันไม่พอมันจะตาย
อืม ค่ะเหมือนสมมุติเราเห็นอยู่ปะเนี่ยค่ะยกตัวอย่างเหมือนกิ่งหนึ่งเนี่ยมันควรจะมีกี่ลูก
กิ่งนึงอะช่วยนะควร14 15ลูกแกน
ต่อหนึ่งกิ่ง
ครับตอนนึงกิ่ง
แสดงว่าต่อหนึ่งตอนถ้ากิ่งมีไม่ไล่กิ่งก็ควรจะเก็บไว้
เพิ่มได้นะมาถ้าว่ากิ่งน้อยก็เพิ่มได้ไหวเพิ่มได้ ถ้ากิ่งมากเราก็สิมา
อืม อืม
สิมาต่อลูกต่อกิ่ง
15ลูกต่อกิ่งก็ถือว่าจะเป็นการปลูกที่มีคุณภาพ
ครับ
ผลทุเรียนก็จะมีคุณภาพ
ครับ
ใช่ไหมคะถึงตรงนี้เนี่ย
ลูกมันจะช่วย
ลูกก็สวยใช่ไหมคะตรงนี้ในส่วนของตลาดล่ะคะตรงนี้
ครับครับ ตรงนี้
ในการรองรับ
ตลาดเหรอ
ค่ะ
ตลาด คือตลาดมันยอมรับอยู่เลยตรงนี้ตลาดยอมรับ
ยอมรับอยู่แล้วใช่ไหมคะคือและง่ายๆว่าถ้าต้องการเดินมาอีเซอร์นี้ไม่มีขายแน่นอนเพราะว่ามีคนจองแล้ว
ยอมรับครับ ไปจีนหมด มีคนจองมีคนมัดจำ
ค่ะ ตรงนี้มีข้อดีของการเป็นเจ้าของสวนทุเรียนพันธุ์ผือมั้งคะให้บางบอกเพื่อว่ามีคนอื่นที่แลรายการเราอยู่เนี่ยสนใจแล้วก็อยากจะมาปลูกทุเรียนเป็นอาชีพบ้าง
อ๋อถ้าปลูกทุเรียนนะครับนะมันดีมากเลยเพราะว่าเราก็ไม่ต้องไปลำบากเสียซ่าเรื่องด้านการขายนะ
ค่ะ อืม
ด้านการขายนะ
มีคนจองแน่นอน
มีคนจองแน่นอน
แต่ว่าทุเรียนเราต้องมีคุณภาพกัน
ทุเรียนถ้าต้องทำให้ดีต้องให้มีคุณภาพ
อา
ต้องให้มี AGP เรียบร้อย
อืม
เนี่ยมันจะดีมากเลย
ค่ะ ก็ทราบมาว่าที่นี้ก็ได้รับรางวัลหลายรางวัลกันใช่ไหมคะ
ครับได้รับรางวัล ประหลาดสถานเลยแล้วนะ
อืมภาคภูมิใจไหม
ส่วนนี้ครับภาคภูมิใจมากเลยครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของผู้บุกเบิกสวนทุเรียนบางบาค่ะซึ่งก็มีทุเรียนมากถึง140ต้นเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือทุเรียนพันธุ์หมอนทองซึ่งว่ามีเท่าไหร่ก็ทกจองเม็ดนะคะนี่คือรุ่นแรกค่ะเดี๋ยวสักเดียวใจจะไปคุยกับรุ่นที่2ค่ะที่เข้ามาบริหารจัดการในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนเดี๋ยวจะไปคุยกับเขากันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะก็คุยกับรุ่นใหญ่ไปแล้วนะคะซึ่งก็เป็นเจ้าของสวนก็คือบังบานั่นเองและตอนนี้ค่ะก็อยู่กับรุ่นที่2หรือว่า Generation 2นะคะซึ่งจะมาต่อยอดในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนค่ะซึ่งเป็นเลขานุการวิสาหกิจชุมชน
ทุเรียน
ทุเรียน2ฝนนะคะตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมินั่นเองค่ะนายนพดลลีมะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
จะเรียกสั้นๆว่า
บุกครับ
บางบุก
ครับ
บางบุกก็ได้นะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เราบุกเข้ามาถึงที่สวนทุเรียนเลยข้างบนก็มีลูกทุเรียนด้วยตอนนี้มันจะหล่นใส่หัวเราไหมคะ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
มีโอกาส
เพราะว่าทุเรียนนี้แก่จัดมากครับ
<laughs> อ๋อนี่คือตัดได้แล้ว
ใช่แต่ว่าเรา เก็บไว้ให้มันแก่เพื่อที่ลูกค้าจะได้กินทุเรียนที่แก่จัดครับ
ก็คือมันจะอร่อยกว่าที่เราตัดไปก่อนอย่างนี้เหรอคะแล้วปกติเนี่ยทุเรียนจริงๆแล้วอายุของเขา
อร่อยกว่า ใช่ครับ
ตั้งแต่ปลูกแล้วจะได้กินนี้ใช้ระยะเวลานานไหม
ครับ คือจากที่ผ่านมานะครับผมก็ฟังจากที่ ผู้ปลูกที่ว่าเขาเล่ามาก็คือ4ปีเนี่ยเขาเรียกว่าสอนเป็นก็คือเริ่มให้ผลผลิตบ้างแต่ว่ายังไม่มากนะครับแต่ว่าจะได้ผลผลิตเต็มที่ในรุ่น7-8ปีครับจะได้รับผลผลิตเต็มที่ครับผม
อันนั้นคือจะโอเคเลย คราวนี้พี่ถามถึงที่มาของคำว่าทุเรียนสองฝนบ้าง
ครับ
ทำไมถึงได้ชื่อว่าทุเรียนสองฝนมันเป็นยังไง
คือในตำบลเขาพระเนี่ยครับคือเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามันนะครับทำให้เราได้รับมรสุมจากสองฝั่งทะเลนะครับในเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับในเวลาที่ทุเรียนต้องการน้ำคือต้องบอกก่อนว่าทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ ไม่ชอบน้ำขังแต่ขาดน้ำไม่ได้
ไม่ชอบน้ำขังแต่ขาดน้ำไม่ได้
ครับ คือไม่ชอบให้น้ำขังอยู่โคนต้น
โคนต้น
ใช่เพราะว่าจะทำให้เกิดโรคต่างๆมากมาย
แสดงว่าถ้าเราปลูกบน ที่เนิน
ครับ
ดีกว่าที่ลุ่ม
ใช่ครับ
เหมือนของเรานี่ถือว่าอยู่บนเนินเขาเลยไหม
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็ขาดน้ำไม่ได้ด้วย
ต้องใกล้แหล่งน้ำ
ก็คือ ต้องใกล้แหล่งน้ำต้องมีแหล่งน้ำครับแล้วก็คำว่าสองฝนเนี่ยมันทำให้
ค่ะ
มันเหมาะสมในการที่จะปลูกทุเรียน
อืม
ครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือพื้นที่ของสวนเนี่ยครับก็จะอยู่เป็นเชิงเขา
ค่ะ
แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากเขาด้วยนะครับ หินที่ตกตะกอนลงมานะครับที่
อืม
เกิดจากการผุของหินแกรนิตหรือว่าแร่ธาตุต่างๆเนี่ยครับก็มีผลทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยมีรสชาติที่ดีครับ
อืม
เราได้รับ อิทธิพลจาก เทือกเขาสันกาลาคีรีและเทือกเขาบรรทัดครับ
แสดงว่าที่นี่นอกจากจะสองฝนแล้วสองเขาด้วยก็คือเทือกเขาสันกาลาคีรีและเทือกเขาบรรทัด
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยทำให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุทำให้รสชาติของทุเรียนเนี่ยนะคะมีความ
ใช่
จะบอกว่าไงดี ก็คืออร่อยเหมือนที่ลูกค้าบอกใช่ไหมคะว่าอร่อยแต่ที่สงสัยว่ามันอร่อยไม่เหมือนที่อื่นก็นี่แหละค่ะคือที่มาก็คือ2ฝนแล้วก็2เทือกเขานั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะตรงนี้นี่ทราบมาว่าในฐานะที่เราเป็นเลขานุการในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนตรงนี้เนี่ยเราบริหารจัดการยังไงหรือว่ามีเกษตรกรอื่นๆมาเข้ากลุ่มกับเรายังไงแบบไหนคะ
ครับ ครับคือ เป้าหมายที่เราได้ตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเนี่ยครับก็ หนึ่งก็คือเราต้องการที่จะ ชูทุเรียนของเขาพระเนี่ยครับที่เป็นที่เลื่องลือมาช้านานแล้วนะครับว่าทุเรียนเขาพระเนี่ยอร่อยทุเรียนเขาพระอร่อย
ชู ค่ะ
นะครับ ทีนี้มันอร่อยอย่างไรเนี่ยอยากให้มาลองชิมเองนะครับจะได้รู้ว่ามันอร่อยต่างจากที่อื่นอย่างไรนะครับ
อืม
แล้วก็ วิสาหกิจเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนเนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสได้จำหน่ายทุเรียนของในสวนตัวเองเนี่ยให้กับผู้บริโภคโดยตรง
ก็คือจากผู้ผลิตถึงมือผู้บริโภคเลยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
ใช่ ใช่ใช่ครับในตำบลเขาพระเราเนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะมีทุเรียนสองฝนแล้วเราก็ต้องการที่จะเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับเพราะว่าตำบลเขาพระเนี่ยมีต้นทุนทางธรรมชาติเนี่ยสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกป่าไม้นะครับเราก็มีป่าชุมชนด้วยนะครับ
อืม เนี่ยถ้าฟังเสียงดีๆนะคะคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดหรือว่าจักจั่นเรไรตลอดเวลาเลยเพราะเขาบอกว่าพื้นที่ไหนอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ ครับ
เราจะได้ยินเสียงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
เราก็เลย รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะส่งเสริม การขายพร้อมกับการท่องเที่ยวด้วย
อืม
นะครับแล้วก็เหมือนในที่ช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็มีจัดเข้ามาเที่ยวในสวนทุเรียนนะครับแล้วก็มาทานทุเรียนในสวน
อืม ก็คือส่วนนี้เลยค่ะ
ใช่ใช่ครับ
มองยังไงกับการที่เรานำมาเป็นเขาเรียกอะไรนะเกษตรเชิงท่องเที่ยวอืม
ครับ คือเหมือนในครอบครัวผมเนี่ยจะทำสวนเป็นหลักนะครับแล้วก็สวนเนี่ยก็ทำในแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับแล้วก็ ในตำบลเขาพระเนี่ย คือที่อื่นเนี่ยเขาจะทำแบบแคมปิงริมคลองบ้างเป็นจุดชมวิวบ้างนะครับทีนี้เนี่ย สวนทุเรียนของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งนะครับที่สามารถทำเรื่องท่องเที่ยวได้นะครับก็เลย
อืม
คิดเป็น concept ว่าเราอยากเชิญ ผู้สนใจในทุเรียนเนี่ยเข้ามา ชิมทุเรียนในสวนทานทุเรียนในสวนอะไรเงี้ยครับ
อืม คิดยังไงคะราคาในการเข้ามาแคมปิง1ครั้ง
ก็คือเหมือนที่นักท่องเที่ยวติดต่อเข้ามาเนี่ยก็คือจะสั่งทุเรียนไว้นะครับ เราต้องสั่งล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสั่งล่วงหน้าไว้4-5
อ๋อ
วันเพื่อที่ผมก็จะได้เตรียมตัดทุเรียนบ่มไว้นะครับ
อืม อืม
ลูกค้ามาถึงก็จะได้ทานทุเรียนแบบ ที่มันพร้อมทานพอดีนะครับ
ค่ะ แล้วในแต่ละครั้งในการรองรับล่ะคะกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาได้ประมาณกี่คน
คือเหมือนที่เคยรับสูงสุดนะครับ50คนก็ยังได้ครับ
ต่อ 1ครั้ง
ใช่ครับ
ค้างคืนไหมคะ
ก็จะเป็นเข้ามาแวะครับมาแวะทานทุเรียนเสร็จแล้วก็ไปจุดอื่นต่ออะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เราเคยทำกิจกรรม one day trip ด้วยนะครับเหมือนปีที่แล้วเนี่ยเราทำกิจกรรมเที่ยวกินถิ่นสองฝน
ค่ะ อืม
นะครับคือเราก็จะพานักท่องเที่ยวเนี่ย ใน1วันเนี่ยเที่ยวในตำบลเขาพระที่ไหนได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีตั้งแต่ไปชมวิวที่จุดชมวิวเขาลูกลมนะครับแล้วก็มี
อืม
ไปทานข้าวที่ริมคลอง
อืม
นะครับไปเรียนรู้เรื่องสมุนไพรเรียนรู้เรื่องการขยายพันธุ์พืชนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะมาทานบุฟเฟ่ทุเรียน2ฝน
อืม
นะครับ
ค่ะถือได้ว่าตัวอย่างเหมือนที่ บางบุกบอกนะคะว่า one day trip เนี่ยของเขาพระก็ถือได้ว่าน่าติดตามอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับคนที่ชอบทานทุเรียนนะคะแล้วเดี๋ยว
ครับ
เราก็จะมีการปอกทุเรียนโชว์ด้วยว่าทุเรียนของที่นี่นะคะจะสีสวยน่ารับประทานแล้วก็มีรสชาติหวานกรอบขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปดูทุเรียนกันเหมือนอย่างที่บอกใช่ไหมคะบางบุกไปกินทุเรียน <laughs> สอยก่อนไหม ต้องสอยก่อนไหม ตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการจะปอกทุเรียนแล้วค่ะแต่เดี๋ยวเราจะมีวิธีการดูนะคะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกไหนสามารถที่จะปอกกินได้เลยมันมีกี่วิธีคะ
ครับก็วิธีแรกก็คือต้องเคาะนะครับต้องฟังเสียงนะครับคือถ้าทุเรียนสุกเนี่ยเสียงมันจะหลวม
เคาะ
เสียงคือมันจะมีช่องว่างระหว่างเนื้อทุเรียนกับเปลือก มันจะหลวมแสดง
ลองเคาะ
ลองเคาะดู
อันนี้คือสุกเลยครับอันนี้
อันนี้คือเสียงหลวมครับแล้วก็เดี๋ยวฟัง
ถ้าอันไหนที่แบบแน่นๆ
อันนี้เราเพิ่งตัดมายังเป็นทุเรียนแก่อยู่หมายถึงยังไม่สุก
แล้วถ้าดูจากสีมันได้ไหม
ก็
ไม่ได้
ดูจากสีก็ได้ครับ
ดูขั้วดู
อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็หรือไม่ก็ดูขั้วครับถ้าแบบนี้คือขั้วมันหลุดแล้ว
อ๋ออันนี้คือ
อันนี้ขั้วมันยังแข็งอยู่
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือมี2วิธีจะเคาะก็ได้หรือว่าจะดูจากขั้วของลูกทุเรียนก็ได้
ครับ ครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนของการปอกทุเรียน
ครับ
ค่ะ
ถ้าทุเรียนแก่จัดเนี่ยบ่มประมาณ3วันก็สุกแล้วครับ
มันจะมี layer ระดับของมันไหมคะว่า กรอบนอกนุ่มในเละนิดนึงเละเยอะเละอะไรแบบนี้
มีครับคือเนี่ยเดี๋ยวอันเนี้ยจะเป็นน่าจะเป็นกรอบนอกนุ่มในเลย
ฟังจากเสียงแล้วแบบว่า
กรุบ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 
กรุบกรอบมากเลยค่ะคุณผู้ชม
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่จะนิยมรับประทานแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเป็นประเทศมาเลต้องให้เละ
อ๋อก็แล้วแต่
ใช่
ต้องให้เละ
ใช่ไหมคะแล้วแต่คนทาน ว้าว
อันนี้เนื้อนิ่มนะ
ดีไหม
อันนี้กรอบนอกนุ่มในเลย
อันนี้คือกรอบนอกนุ่มใน
มันสุกดีไหม
ครับ
จิ้มได้ไหมคะ
ลองชิมดูครับ คือข้างนอกยัง เนื้อสัมผัสยังแข็งแต่ว่าสามารถกดลงครับตรงนี้
ยังแข็งอยู่เลยค่ะ ไม่กล้ากดเยอะ อันนี้จะนิ่มหน่อยแต่อันนี้จะแข็งกว่า
ใช่เพราะว่า
มัน
ทุเรียนแต่ละลูกเนี่ยมันจะสุกไม่พร้อมกันมันจะสุกไปทีละภูครับ
อ๋อ
กินไปเรื่อยๆเกาะ
อันนี้แบบกรอบๆแสดงว่าถ้าคนที่ยังไม่ชอบรับประทานแบบนี้ก็คือต้องไว้อีกกี่วันคะ
ภูที่หลวม
ก็สามารถเจาะเป็นสามเหลี่ยมดูก็ได้ครับแล้วก็ ลองจิ้มดูว่าได้เนื้อที่ตัวเองชอบกินหรือยังถ้าว่าได้แล้วก็
คือน้ำลาย <laughs>
แกะได้เลย แกะเนื้ออันนี้โชว์เนื้อนิ่ม
ๆนั่นน่ะ
อันนี้คือจะสุกมากกว่าแบบนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่ารสนิยมของคนทานเนี่ยก็ทานหลายแบบนะครับบางคนก็ทานแบบ
มันไม่เหมือนกัน
ยังแข็งอยู่บางคนชอบกรอบนอกนุ่มในบางคนชอบแบบไก่ฉีก บางคนชอบแบบนิ่มหวานอะไรเงี้ย
แล้วแต่
แล้วแต่คนชอบครับ
อันนี้คือจะนิ่มกว่าใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้คือมันจะสุก
อ๋อ
แต่นี่
หน่อย
หวานมัน
แบบนี้มันจะนิ่มกว่าแล้วก็สีเขาจะสดกว่า
เข้มกว่าใช่สีมันจะเข้มกว่า
สีจะเข้มกว่าก็คือมันจะ
มันสุก
นิ่มกว่าหน่อยนึงใช่ไหมคะอันนี้คือจะสุกมากกว่าลูกนี้
มันสุกเยอะแล้ว
นี่ว่าโอ้โหยุมดีจัง
อ่า อันนี้คือแบบสุกสุกสุกเต็มที่ครับ
อันนี้คือนวลใช่ไหมคะ
แต่มันจะหวานหวานมากกว่ามันและมันความมันมันจะลดลงและมันจะเป็นเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเนี่ยครับ
อันนี้คือคนเบาหวานห้ามกินเลยไหม
<laughs>
ใช่ไหมคะ
อันนี้หวานหวานมากเลยอันนี้คือแบบทุเรียนสุกดีมากเลย
ไม่คนเบาหวานก็กินได้แต่ตายเร็ว
<laughs>
เนี่ยดู
ป้า
ลองดู
สีจะต่างกันครับ เนี่ยถ้าสีเหลืองๆแบบเนี้ยคือมันยังมีความมันความหวาน
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการชิมเนื้อทุเรียน2ฝนนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ กรอบ
อ่ามัน
นอกนุ่มในแต่ว่านุ่มเยอะกว่า
อันนี้คือมัน หวานกับมันเท่ากัน
หวานมันเท่ากันก็คือจะมีลักษณะแบบนี้
ครับ ใช่
สีเขาก็จะเห็นเหลืองขึ้นมาชัดเจนหน่อยหนึ่งจะชิมแล้วนะคะ
ครับ
เสียดาย หวานมันเท่ากัน
ครับ อันนี้จะมัน
มันจะไม่หวานโดด
ครับ อันนี้จะมันมากกว่าหวานครับสำหรับคนไม่ชอบหวาน
อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานนะคะแต่อยากรับประทานทุเรียนก็คือจะกรอบ
ครับ
จะยังกรอบอยู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะกัด
กัดเลยครับ
เอาเดี๋ยวให้ลอง
ได้ยินเสียงไหมคะ
แล้วก็อัน
ก้านยาวด้วยนะ
นี้แบบหวาน
นี่ก้านยาวนะ
แล้วก็อันนี้แบบหวานไม่มัน
ดูสิ
หวานอย่างเดียว
อันนี้หวานอย่างเดียวไม่มัน
ใช่ครับ
ขอลูกเล็กๆแล้วกัน
นั่น
<laughs> ไม่ใช่ตีมือเพราะว่าจับสองอันนะคะยุงกัด <laughs> อันนี้หวานไม่มัน
<laughs> ใช่ครับ หวานเข้ม
จะหวานกว่าอันแรกที่ชิมเมื่อกี้
ใช่ ครับอันแรกคือหวานกับมันเท่ากันครับ
อันนี้หวานมากกว่ามัน
ใช่
คราวนี้ก็ให้เลือกเองว่าจะชอบแบบไหน
ใช่ครับ <chuckles>
ถือได้ว่าเป็นทุเรียน ที่มีคุณภาพจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะมีหลายรสชาติให้เลือกรับประทานเลยนะคะใครที่ชอบแบบ ไม่หวานก็แบบนี้นะคะกรอบแล้วก็มันใครที่ชอบหวานมากหน่อยก็แบบนี้ใครที่ชอบ หวานมันเท่าๆกันก็ประมาณอย่างนี้นะคะซึ่งก็จะมาหาชิมได้ที่สวนบางบาค่ะหมู่ 6 ตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลายินดีต้อนรับเสมอค่ะ ขออนุญาตกินทุเรียนนะคะ อยากให้บางบุกฝากถึง พี่น้องเกษตรกรคนอื่นที่อาจจะมีสวนทุเรียนด้วยเหมือนกันแต่ยังไม่ได้มาเข้าร่วมกลุ่มอะค่ะถ้าเขาอยากเข้าร่วมกลุ่มเขาต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
ครับ ครับผม บางคนเนี่ยครับก็เกษตรกรบางท่านนะครับก็อาจจะมองว่าการที่พ่อค้าคนกลางเนี่ยเข้ามาซื้อทุเรียนในสวนเราเนี่ยนะครับ เราสามารถขายได้เร็วนะครับแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากนะครับแต่ในส่วนของผมนะครับในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยเราต้องการที่จะ ชูผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยซึ่งเป็นของดีของเราเนี่ยให้กับผู้บริโภคได้ทานของดีจริงๆนะครับ
ราคาไม่สูง
ใช่ครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้า เราตัดทุเรียนขึ้นรถรั้วเนี่ยครับ มันก็จะไม่เป็นทุเรียนบ้านเราแล้วมันจะไม่เป็นทุเรียนสองฝนแล้ว
<laughs> เขาพระแล้ว
มันจะเป็นทุเรียนใต้ แล้วก็พอทุเรียนเราเนี่ยขึ้นรถคอนเทนเนอร์ส่งไปจีนมันก็จะกลายเป็นทุเรียนไทย ครับผม
อันนี้ก็คือที่มาของทุเรียน2ฝนนะคะแล้วก็ใครสนใจก็สามารถที่จะโทรจองล่วงหน้าได้นะคะบางบุกบอกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะบนต้นยังมีหลงเหลืออยู่นะคะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่เบอร์
094ครับ 781 7179ครับ
บอกเลยค่ะ เบอร์เดียวเหรอคะ
แล้วก็มีเบอร์อีกเบอร์หนึ่งครับ062 062 3096ครับ
มีเพจไหมคะ
มีเพจครับสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ทุเรียนหมอนทองสวนบางบานะครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือเป็นเพจของวิสาหกิจนะครับชื่อทุเรียนสองฝนวิสาหกิจชุมชนทุเรียนสองฝนตำบลเขาพระครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ เด็กยุคใหม่เกษตรกรยุคใหม่นะคะที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของธุรกิจที่พ่อทำไว้แล้วตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะคะแล้วก็เข้ามาต่อยอดในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนแล้วก็แถมยังรวมกลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ให้เข้ามามีบทบาทแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะทำทุเรียนแบบวิสาหกิจนะคะก็คือจะทำให้มีรายได้สูงกว่าที่จะส่งต่อไปกับพ่อค้าคนกลางแล้วก็ทำให้เกิดเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวในบ้านเกิดเมืองนอนด้วยนะคะเกษตรทำกินวันนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ ครับผมสวัสดีครับ
จับปลาพี่
จับสองข้างนี้
ปลาพี่เหลม
เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวพอ
แล้วมันจะกอดมันติดไอ้นี้ไหมอ่ะ
อยู่
นี้เหรอ
อ่า
นี้เหรอ
แล้วก็เดี๋ยวมันจะลูกมันจะผ่าน
หนึ่ง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้